โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ อยู่กับช่องไม่มีสาระครับ วันนี้ก็ลงหนึ่งสี่เช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ผมเริ่มที่จะติดลงหนึ่งสี่มากแล้วเออมีตัวหนึ่งนะครับ มีตัวหนึ่ง ผมจะลงข้างบนนี้นะ เราให้มันลงด้านล่างผมต้องคอยลุ้นว่าข้างบนจะมีปืนไหม โอ้โห ดูฟ้าประทานมาให้ อื้อหือ ไม่มีปืนเลยนะท่านผู้ชม โอ้แล้วมันก็ได้ปืนไปแล้วอะล่างบ้านมีปืนแน่นอนนะผมว่า เอาไงดีอะ เอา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  เออ อื้อหือ ลงมาอย่างรันทดนะครับท่านผู้ชม โอ้โห แล้วเขามีปืนข้างล่างนี้ หืม อื้อหือ สเปซกับ พี เก้าสิบ เลือดแค่นี้ก็วัดใจเธอไม่ได้หรอก หนีดีกว่า ผมได้ยินเสียงเท้ามันเมื่อกี้ มันน่าจะวิ่งขึ้นไป น่าจะขึ้นไปยิงผมแหละ แต่ผมจะหนีไปนะ ผมจะหนีลงไปด้านล่างไป ลงลงลงไปหาของด้านล่างก่อน เพราะว่าเลือดไม่มีเลยท่านผู้ชม เลือดผมมีแค่เจ็ดสิบเองอะ ไปไป เฮ้ย VSS อ๋อ ตอนนี้ผมเล่นเป็น ขอเล่นเป็น VSS นะครับผม เบื่อ เอ เค แล้ว โอเค โอ้ย ลูกซอง โอ้ย ครบเซตผมเลยอะ VSS ดี ไอ แล้วลูกซองชักแม็กไว้นะครับผม ไอ้ข้างหน้าผมเหมือนจะมีคนนะ เหมือนจะมีคนนะ เอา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 วางไอ้วอลไม่ติดแล้วสิ เนินเขาแบบนั้นอะ เรียบร้อยนะครับผม อยู่เนินเขาแบบนั้นบอกเลยมีโอกาสรอดสูงมาก เพราะมีโอกาสรอดน้อยมาก เพราะว่ามันวางไอ้วอลไม่ติด มันเป็นเนินเขา วางไอ้วอลยาว เอ้ย ข้างหลังผมมี วางไอ้วอล ปั๊มยาก่อนนะ ปั๊มยาก่อน ยิงนะ ยิงนะ โอ้โอ้ เอาเร็วเลย โอ้โห โอ้โห เกือบแตก ผม ผมนี่แหละเกือบแตกไม่ใช่มันนะฮะ เลือดเหลือสาม โอ้ย เอาไงดี เอาไงดี ยาผมหมดอ่ะท่านผู้ชม ผมจะทำไงดีอะ ผมจะวิ่งเข้าไปในบ้านแอลนะ หลบตรงนี้ก่อน เอาไงดี เอาไงดี โอ้โห มัน มันก็ล่อซะเหลือเกิน มันล่อให้ผมยิงนะ เหมือนมันรู้อะว่ายาผมไม่มีอะ เออ โอ้โห หนีมาได้ ดีที่มันยิงสวนไม่ทัน รอ รอ ฉันรอ เอ้ย มาแล้ว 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 มันเรียกพวกมา โอ้ย หัวแตก หัวแตก เออ ล้มไปสิ ไปไหน ไปไหน เอา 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 มันลงมาข้างล่างเรา ผมไม่เห็นเลยนะเนี่ย เอาเลย เอาเลย โอ้โห โดนเม็ดเดียว เอาเลย เอาเลย เอา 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 โอ้โห ไม่ตายท่านผู้ชม สกาเลอร์ โอ้โห ไม่โดนเลย ข้าง ข้างล่างมา ข้างล่าง มาตัวหนึ่ง มาตัวหนึ่ง โอ้โห อย่าคิดว่าผมไม่เห็นนะ โอ้โห ฟัง iPhone ได้ยินนะ เอา มันชาร์จมาแล้ว มันอยู่ที่หินนะ อยู่ที่หิน เออ เราเปิดไปสิ เอาเลย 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 โอ้โห มัน มันไม่ยิงสวนผม สวยสิ เออ แตกหนึ่งแล้ว แตกหนึ่ง โอเค เหลือ เหลือ เหลือด้านล่างนะ เหลือด้านล่าง เอาเสียเอาเสียขึ้นมาสิแตกแน่ขึ้นมาแตกแน่บอกเลย ไอ้ยามีการย่อด้วยมีการย่อง ผมผมผมต้องซ้ำตัวนี้นะเดี๋ยวมันชุบกันเรียบร้อยนะครับแตกแตก ผมว่ามันต้อง อยู่ด้านหลังมัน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 ต้องดีดหนังยางขึ้นมาแน่เลย วงล้ออ่ะเออว่าละ เออแตกไปสี่แตกหมดเก็บหมดแล้วเก็บสี่นะครับหมดตีนะครับผม โอ้โหยาไม่มีเลยเดี๋ยวนี้มันก็ไม่มียานะครับท่านผู้ชมอะไรครับเนี่ย โอ้ยอันนี้มียามียาโอ้โหมีแค่กล่องเดียว โอ้ยรันทดมากเลยต้นเกมเนี่ย ไปผมจะมาแลกของนะได้ได้ยามาเยอะ ผมจะแลกเป็นกระเป๋าสามแล้วก็ไอซ์วอลสองเซตเลยนะเพราะว่า เล่นหนึ่งสี่มันไอวอลสำคัญมากเลย ยังต่ำมาต้องสิบลูกขึ้นอะถึงผมคิดว่าจะรอดได้รอดถึงท้ายเกมนะ แล้วก็ซื้อเรดาร์ไปอันนึง ไป ข้างหน้ามีไปมีประเด็นนะครับเหมือนยิงกับอีกตี้นึงอยู่นะครับ ผมเสือกดีไหมเสือกดีไหมเสือกสิรออะไร โอ้โหไม่โดนหัวเลย โอ้โหไม่ตายนะคุณผู้ชม โอ้โห โอ้โหไม่ตายไม่ตายไม่ตายวันนี้เข้าไปแล้ว รอฉันรอเธออยู่ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาเลยนะเอาเลยนะเอาเลยนะ โอ้โหไม่โดนไม่โดน เออเออเอาไปสิสกาเลอร์ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะวิ่งขึ้นไปชุบเพื่อนแน่นอนอ่ะผมจะคว้างระเบิดน้ำแข็งขึ้นไปนะ เพื่อเออให้มัน ปั๊มยาช้าขึ้นระเบิด เคลี้ยงเข้าไปได้ลูกนึงไปดันเลยนะดันเลย โอ้โห ชุบเพื่อนทีวางไอ้วอสามลูกเลยนะเนี่ย ลูกซองอุ้ยมาแล้วมาแล้ว เออแตกหนึ่งนะแตกหนึ่งกดลิงไม่ทันด้วยเรียบร้อยสิเออแตกสองนะแตกสอง เล่นสไนด้วย ดีนะครับที่ผมไม่ยิงระยะไกลอะถ้ายิงระยะไกลผมแพ้แน่นอนเพราะมันเล่นสไนอะ โอเค ผมผมวิ่งลงไปอุ้ยอุ้ยมีข้างหน้ามีข้างหน้ามีไปวอลไปแล้วไปแล้วโอ้มันไม่เห็นผมจริงเหรอ สวยสิแตก เรียบร้อยไม่เห็นผมก็แตกสวยสิเออเรียบร้อย โอ้ยของเพียบเลย ผมทิ้งกระสุนนิดหน่อยแล้วก็เอาเป็นไอซ์วอลแทน แล้วก็สูบกัญชาไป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 เข้าวงเร็วนะครับท่านผู้ชมเจ็ดคิวแล้วเจ็ดคิวแล้วไปไปไป สุด อ่าผมต้องดันเข้าไป ในเมืองอ่ะหอนาฬิกา เอาไงดีเอาไงดี อ๋อยิงใครอะยิงใครเอายิงผมเหรอโอ้โห นึกว่ายิงใคร ยิงไม่โดนเลยเหมือนสะกิดผมเลยอะอะไรครับเนี่ย มาสิมาสิดันมาสิ มีพวกไม่ใช่เหรอมีพวกหรือเปล่ามีเปล่ามีเปล่า เอาเลยเลยโอ้โห เอาเอาเอาแตกเฉยเลย เอาทำทำไมทำทำทำไมแตกเฉยเลยอะ เรียบร้อย ไอ้วอก็มีอ๋อไม่มียาโอ้ยมี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แสดงว่ามันเพิ่งลงใหม่นั่นแหละ มีไหนอีกมีไหนอีก เฮ้ยผมผมเห็นผมเห็นผมเอาเลยนะผมเอาเลยนะผมเอาเลยนะ เอาเลยเลย เออหัวแตกเรียบร้อย รีบซ้ำนะครับผมเผื่อเพื่อนมันมีว่าแล้วมันมีเพื่อนมันวางไอ้วอ โอเคผมว่าผมจะดันไปเลยนะเพราะว่าวงมันบีบไปทางด้านนู้นอ่ะผมไม่แน่ใจว่ามันจะจบตรง จบตรงอะไรอะ ที่ป่าเลยหรือเปล่าที่ไม่มีบ้านเลยหรือเปล่าเพราะเพราะผมค่อนข้างที่จะพร้อมมากไอ้วอลผมมียี่สิบเอ็ดลูกนะผมบอกเลย ยี่สิบเอ็ดลูกนี่คือพอมากเลยสำหรับผมโอเคเลยอะระดับระดับหนึ่งเลยอะ ไปกัน เหมือนมีประเด็นกันตรงนู้นนะครับผมสกายเลอร์ อาเซียเซียเซียเอาเร็วเลยโอ้โหโดนเม็ดเดียว สามเม็ดเออเออโอ้โหอะไรครับเนี่ยเฮ้ยผมขึ้นข้างบนดีกว่าผมจะได้ยิงได้ ผมว่าลงล่างดีกว่าเดี๋ยวหัวแตก โอเคเก็บของเอาเลยเอาเลยโอ้โหไว้วอลเร็ว มีไหนเอ่ยมีไหนเอ่ยมีไหนเอ่ย มีไหนเอ่ยมีไหนเอ่ยไอ้ย่ารู้รู้ด้วยรู้ด้วยวางไอ้วอลรู้ด้วยเหมือนรู้อะว่าผมมีตรงเนี้ย เอาเร็วเลย โอ้โหวางไอ้วอล ทำไมผมยิงมันไม่ค่อยโดนอ่ะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมา เอาเร็วเลย เอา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 ยิงไม่โดนสักนัดเลยผมว่ามันมันมีเอหลอกแน่ๆเลยถึงผมยิงไม่โดนเนี่ย ผมรอนะผมรอนะผมรอมันวิ่งชาร์จมาเผื่อมันเผื่อมันชาร์จมานะครับผมผมไม่แน่ใจ แล้วทำไมไม่ชาร์จมาผมก็ชาร์จกลับสิ ง่ายๆสกายเลอร์ เอาไม่มีเฉยเลย โอ้วิ่งไปนู่นแล้ว โอเควิ่งไปน่าจะวิ่งไปเสริมทัพเพื่อนนะครับผมเพื่อนมันน่าจะมีตรงนั้นแหละผมคิดว่านะ โอเคผมไปเลยผมไปเลยผมจะผมจะวิ่งเข้าไปนะผมเจอคน โอ้ยไม่ตายไม่ตายโอ้ยผมโดน VSS ผมโดน VSS ไว้วะ เอาเลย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  เออบวกกันอยู่อย่างเงี้ยผมเสือกชอบเสือกผมเลยเออ โอ้โหโดนลัดคิวอะไรครับเนี่ย เออเออไอตัวเมื่อกี้ไม่ตายไม่ตาย โหไม่ตายไม่ตายไม่ตายไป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  วิ่งเข้าบ้านเลยนะครับวิ่งเข้าบ้านเลยเพราะว่าวงมันจะบีบมันจะมันจะเป็นวงสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชม เฮ้ยบนบ้านผมมีบนบ้านผมมีท่านผู้ชมบนบ้านผมมี เอาไงดีผมชาร์จสิครับรออะไร มีไหนอะมีไหน เออเรียบร้อยนี่สิหัวแตกไว้วะ เอายิงยิงไม่ได้อะ ขว้างระเบิดแทนก็แล้วกัน เออขว้างระเบิดไป เรียบร้อยนะครับผม มาสิมาสิลูกซอง เออเรียบร้อยดีนะครับที่ผมใส่ก่อนสี่เรียบร้อยแตกหนึ่งนะครับแตกหนึ่ง ปั๊มยาปั๊มยาแล้วเลือดผมสองร้อยห้าสิบนะไม่ต้องตกใจนะผมเอา skill เพิ่มเลือดมา มีไหนเอ่ย ไอ้ยะมีขว้างระเบิด ขว้างมาขว้างกลับสิครับไม่ไม่โกง มาสิมาสิมาสิเอาระเบิดไปกิน เรียบร้อยนะโดนร้อยสามแปด อีกลูกนึงโดนไหม เออไม่โดนไปลงล่างเลยลงล่างเลย ผมผมจะออกข้างนอกนิดหน่อยนะครับเพราะผมจะอ้อมไปยิงมัน มาสิมาสิสกาเลอร์ เออเอาเอาเอาไม่มีเฉยเลย ไอ้วะ มีไหนอ่ะเฮ้ยหลังหลังหลังมีหลังผมมี เออเรียบร้อยนะครับแตงหนึ่งนะครับ คนดูสิบเก้าคน ไปไปไป ไว้วะว่าแล้วมันต้องชาร์จเดี๋ยวนี้สแนปยิง เออเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยสิบสี่คิวนะกับตัวที่ล้มเมื่อกี้ด้วย เรียบร้อยนะครับที่หนึ่งนะครับผมกับ VS อ่าลงมาอย่างกาก จบมาอย่างโหดนะครับก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้น <laughs> คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมเรียลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย